แล้วก็ สมัยเอ่อรัชกาลที่ห้าก็เคยเสด็จมาด้วยนะ ลองเข้าไปหาอ่านประวัติกันเพลินๆครับที่นี่น่าสนใจอีกหลายอย่างครับเราออกจากวิหารตรงนี้ขึ้นไปด้านบนยอดสุดนะครับก็จะเป็น ที่เขาเรียกกันว่าเจดีย์ทรงเรือมักกะสัตว์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนเรือสำเภาครับจุดนี้เป็นจุดบนยอดนะยอดสุดแล้ว คือวิวด้านบนอ่ะสวยงามมากบอกเลยอยากอยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองอีกแล้วด้านบนก็จะมีพระพุทธรูป
ไปก่อนก็ได้
คือประดิษฐานอยู่ครับ มีทรงเรือมักกะสัตว์เหรอ
มาเที่ยวที่วัดนี้วัดถ้ำตะโกอำเภอท่าวุ้ง ตำบลเขาสมคร วัดถ้ำตะโกครับ
เนนชื่อเนนอะไรอ่ะ
ชื่อนินโยครับ
เนนโย
ชัชวาลครับ
เนนโย
ชื่อเล่นชื่อว่าป๋อครับ
อ่า เนนโยกับเนนต่อนะพาเรามาเที่ยววัดถ้ำตะโกวันนี้นะ
ที่นี่เปิดทุกวันหรือยังไงคะ
ทุกวันครับ
เปิดทุกวันแต่ว่าคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์เนาะ
คนเยอะที่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเป็นวันหยุดครับ
เรานั่งกันอยู่บนนี้อีกสักพักหนึ่งให้เนนเล่าประวัติคร่าวๆของวัดนะครับ ก็เพลิดเพลินดีครับกับบรรยากาศโดยรอบก็อยากให้มาเที่ยวกันนะที่นี่ลพบุรีครับยังมีดีอีกเยอะนะจากเพจท่องเที่ยวครับเที่ยวเมืองลิงเช็คอินลพบุรีฝากติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ